เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
15:11 น.นายกรัฐมนตรีโต้วิโรจน์ปมนำเข้าวัคซีนขู่เอาเรื่องหากวัคซีนล่าช้าไม่ถูกส่งตามกำหนดแจ้งรัฐบาลไม่เคยทำงานเช้าชามเย็นชาม 15:24 น.วิโรจน์ซัดนายกรัฐมนตรีและอนุทินจัดหาวัคซีนไม่รอบคอบจี้นายกรัฐมนตรีแจ้งการทำงานจัดหาและฉีดวัคซีนอย่างละเอียดพร้อมถามไทยจะได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อไหร่ขณะสสรัฐบาลลุกประท้วงคำอภิปรายพาดพิงสถาบัน 15:37 น.โควิดกระทบภาคอสังหาริมทรัพย์ปี 2563 หน่วยโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยลดลง 8.5% มูลค่า 928,376 ล้านบาทติดลบ 0.3% คาดปีนี้ลดลงอีก 1.5% 15:46 น.พลตำรวจเอกสุชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัดตอบปมลงนามหนังสือสั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 แจ้งจับไอซ์ 1.5 กิโลกรัมโยนทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอบล่าสุด 15:58 น.สปอ.สตร.แถลงจับสาวสองแฮก IG หมอหลอกขายสินค้าแบรนด์เนมผ่านโซเชียลมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup